หน่อไม้ไผ่เลี้ยงงามๆ จังซี่นะครับ ปลูกไว้ถ้ากินนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินเนาะ หลังจากที่เฮาปลูกอยู่สองกอสามกอมาหลายปีนะครับ เฮาก็ได้กินมาตลอดปีละครับ ว่าแต่มีน้ำหดมันเนาะ ปีนี้เฮาก็ได้โอกาสที่สิขยายพันธุ์จักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าที่เฮาบ่ขยายพันธุ์ทีแรกก็คือที่ปลูกเฮามันก็บ่หลายเนาะพี่น้อง เฮาปลูกไว้แค่ได้กินนะครับ ในครอบครัวเฮาก็บ่ได้หวังว่าสิได้ขาย แต่ว่าปีนี้เฮาได้ถมที่เพิ่มนะครับ ก็เลยมีหม่องปลูก เฮาก็สิมาก่นเอาจังซี่ล่ะครับ มาตัดออกแล้วก็ก่นเอาไอ้ที่มันมีเหง้าติด ไปปลูกเลยนะครับ ผมบ่ชำคือหมู่เพิ่นเด้อนะครับ ไปปลูกอันใดติดก็ติด อันใดบ่ติดก็บ่ติด ต่างที่เฮาสิได้ตัดให้มันออกนำ เพราะว่าก่อมันมีหลายลำหลาย มันก็หนึ่งออกหน่อบ่ดี สองมันก็ฮกนำนะครับ เฮาก็สิได้ต่างได้สางลำมันออกนำ เฮาก็สิได้เอาไปปลูกนำนะครับ การที่เฮาปลูกก็มันก็สิมีอันเอาออกง่ายออกยากเนาะพี่น้องเนาะ อันหาลางอันก็ออกบ่ยากจังซี่ครับ ดึงออกเลยก็ได้ แล้วก็ลำเฮาก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ นี่เอาไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวเฮ็ดไม้ได้หลายอย่างครับ ลำเฮาที่เฮาตัดออก เฮาเอาไปใช้สอยนะครับ เฮ็ดไม้สาวอ้อมฮั้ว หรือไปเฮ็ดประโยชน์ได้นะครับ นี่อันใดมันดึงง่ายมันก็ดึงออกจังซี่ล่ะครับ ก็บ่จำเป็นที่ต้องเอาเสียมสับยากนะครับ เพราะว่ามันขึ้นโคนแล้วนะครับ มันมีฮากอยู่สูงๆ เฮาก็ดึงเอาดึงเอาแบบนี้เลย อันใดมันฮากอยู่ต่ำเฮาก็ได้สับ เอาเสียมสับอยู่นะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็สิมีเปอร์เซ็นต์ตายหลายกว่าเปอร์เซ็นต์รอดเด้อพี่น้อง คันเฮาปลูกโดยวิธีบ่ชำให้มันติดก่อนนะครับ ก็คือดินเฮาตรงนั้นมันอาจจะบ่ดีนะครับ ผมปลูกแบบมักง่ายครับ ปลูกแบบสบายๆ คือบ่ฮองพื้นบ่หยังครับ ก่นหลุมลงนะครับ จักหน่อยหนึ่งแล้วก็ปลูกเลยนะครับ อันติดก็ติด อันบ่ติดก็บ่ติดนะครับ บ่ติดก็ปลูกใหม่ เฮาบ่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเฮาสิตัดไม้ไผ่ออกมาใส่ลำอยู่แล้วนะครับ แล้วเฮาก็ได้เอาเหง้ามันมาปลูกจังซี่นะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งเนาะว่าผ่านไปแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เฮาปลูกวันที่ 25 สิงหานะครับ ก็มาฮอดวันที่ 12 กันยา มันก็เริ่มแตกตาแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งมันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของลำมันบ่แก่แฮงบ่อ่อนแฮง แล้วก็มีตาแหนงๆ พร้อมที่สิแตกทั้งข้างเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้เลือกนะครับ เพราะว่าเฮาขุดมาได้เฮาก็เอามาปลูกเลย อันใดบ่ติดเฮาก็สิปลูกใหม่นะครับ เพิ่นว่าปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกว่าซั่น เพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาสำรวจเบิ่งเฮาปลูกไผ่เลี้ยงเด้อครับ ว่ามันติดบ่ติดจักต้นจั่งใดเนาะ เฮาปลูกไว้ประมาณยังบ่ทันถึงเดือนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นแรกกันครับ มื้อนี้วันที่ 18 กันยายน เฮาปลูกวันที่ 25 สิงหานะครับ ถือว่าต้นนี้ติดแล้วครับ ออกแทงยอด แทงแหนง แทงใบออกมาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต้นต่อไป ซึ่ง บางต้นก็บ่ติดนะครับ นี่ต้นนี้คิดว่าคงสิบ่ติดแล้วครับ นี่เริ่มตายแล้วครับนี่ แห้งแล้วครับ เป็นสีเหลืองๆแล้ว อันนี้คือบ่ติดละ เฮาบ่ได้ชำครับ กวนเอาเหง้ามาปลูกเลย ต้นติดก็คือติดนะครับ นี่ครับ ต้นนี้สิติดอยู่ครับนี่ ยังเขียวๆอยู่ แต่ก็อาจจะบ่ติด แต่ว่าต้นนี้ติดแล้วครับนี่ นี่ ถ้าเบิ่งแบบนี้แล้วก็คือต้นใดที่มันบ่แก่แฮงนะครับ มันสิติดง่าย หรือว่าต้นที่มันมีตานะครับ นี่มีตาอยู่ทางข้างแบบนี้นะครับ นี่มีตาแหนงๆแบบนี้อยู่ทางข้าง มันก็มักสิติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งทีละต้นไปเนาะ เพราะว่าเฮากวนออกมาปลูกได้ก็คือต้นติดก็ติด บ่ติดก็แล้วไป นี่ต้นนี้กำลังติดครับนี่ ตากำลังเกิดต้นนี้ คิดว่าติดแล้วครับนี่ พวกไผ่กิมซุงพวกหยังนะครับ เฮาก็บ่ต้องปลูกไว้หลายครับ ไผ่กิมซุงมันหน่อใหญ่ เอาครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ